คือมาขวางแนวนี้ละบัดนี้ พี่น้อง เห็ดออกอีกแล้วครับท่าน โอ้ย ออกดิบออกดี คุ้มค่าได้เด้อจ้ะ นั่นมันขายได้กำไรจักเท่าใดรอบละจ้ะ <laughs> ซ้ำว่าเห็ดก้อนเดียวเด้อจ้ะนี่ เพราะว่าเห็ดทั้งหมดสามก้อนเนาะ ก็แบ่งกันไปหกคน เอาคิดมึง ก็ถืกผู้ละหกก้อน โอ้ ถืกผู้ละอันเคิ่งก้อนบางทีละพี่น้อง เบิ่งเห็ดเพิ่น ออกให้เฮากินนี่รอบที่ 6 นะจ๊ะ เห็ดขอน สมควรหามาเพาะเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าฝนตกใส่เพิ่นน่ะ เพิ่นถืกน้ำเพิ่นก็ออกเลยจ้ะ นี่ความพอแกงนี่เขาจังเอิ้นความพอแกงดอกตะเอ้อนี่ อันนี้ถึงมัก อันนี้ปื้มอยู่จ้ะ ปื้มอยู่ กำลังเกิดก็มีจ้ะ ดอกน้อยเฮาก็เอาไปโลด ขานลบมาใหม่เนาะจ้ะ ไปออม ออมใส่กบเด้ โอ้ย เว้าไป เว้าไปออมใส่กบ เห็นเขาว่าก็ว่าแล้วไงพี่น้อง จักแม่นบ่แม่น โอ้ย ตากระบุอันนี้กล่องคือเก่าละจ้ะ โอ้ย พอได้เก็บ พอได้เก็บ อยู่ข้างบ้านติบ่ออกมื้อนี้ สงสัยสิได้แบกขอนออกมาตากน้ำฝนอยู่จ้ะ ฝนเพิ่นสิมีมาอีกเนาะ ย่านแต่ฝนเพิ่นหายไปละค่ะ เพราะว่าต้องรอเพิ่น เดือนสงกรานต์เพิ่น มันเป็นเดือนสงกรานต์ ปกติเพิ่นสงกรานต์แล้ว คือว่าเพิ่นสิตก มักตกช่วงสงกรานต์เนาะฝนจ้ะ เก็บเก็บเก็บ พี่น้องจ๋า พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ ดอกน้อยๆ ดิฉันก็เก็บด้วยจ้ะ เพราะว่ามันจะได้แกงพอหม้อ โอ้ย มดกระไดเนาะ จะเป็นเจ้านำมาล่าวี่ข่อย มดงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย จะเป็นเนาะ ดอกน้อยก็ยาก ดอกใหญ่ก็ยาก ยากก็ไม่ยากนำผู้เก็บนี่ล่ะ เก็บอันมดเพิ่นก็มากินเห็ดนี่นะ จังว่ามันยากนี่ล่ะ <laughs> โอ้ อยู่ใต้ขอนพี่น้อง โอ้ย ใต้ขอนพี่ก็มีอยู่เด้อจ้ะ โอ้ย สั่งมดงามเด้ เออ <laughs> บ่วยว่าสั่งมากัดตาดิฉัน โอ้ย สร้างเป็นเนาะ ขุดมดก็ได้ โอ้ย โอ้ย จะเป็นไปเกิดอยู่ทางในเนาะค่ะ อ้าว กัดตา โอ้ย ตาย มดงามกัดตา มดงามมาขึ้นขอนเห็ดเด้นี่ เออ นี่แม่นเจ้าเนาะ เอ้ย มันก็เจาะเห็ดเบิดเท่านั้นแล้ว แนวนี้เฮ็ดจังใด เอายามาฉีดมันบ่ เอาถือไว้ เออ ไม่ตายพี่น้องจ้า ก็เมื่อย เห็ดเพิ่นออก อุ้ย ไปไหนก็เจอแต่มดเนาะ ตาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขออภัยเด้อ โดดไปโดดมาอีกนะ เอาตะกร้ามาใส่ดิ โอ้ มันมาออกอยู่ไหนพี่ มดกัดแม่หมดแล้วนี่ โอ้ย น้องเอ้ย เอ้ย อีหยังดอก โอ้ย มดเจาะขอนเบิดละพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินเพิ่นดอก มดเอาไปกินเบิดละ เออ คักเนาะ อันนี้ก็ได้ สิเฮ็ดจังใดก็จัดการจังใดนี่ดีฮะ โอ้ โอ้ย มันเหี่ยวแล้ว มันออกอีกก่อน เออ ไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้า มดกัดหลาย โอ้ย มาอีกแล้วพี่น้อง ว่าแม่นเพิ่นสิบ่ออกอีก เพิ่นออกติดออกต่อ โอ้ย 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 เจแม่นเนาะ เพิ่นอยากออกหลาย อู้ ออกดีคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซุปก็สิได้ซุป <laughs> มื้อใดว่าสิได้แกงก็บ่ได้แกง โอ้ย จะแม่นเจ้าโพดเหลือเนาะ พี่น้องเอ้ย แม่ ขอนนี่ เป็นสมาโพดแท้ค่ะ ออกแบบบ่เกรงใจดิฉันเลยนะจ๊ะเนาะ ดอกเห็ดเอานะ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ดอกโต โอโลแอแหล่อยู่ โอ้ย มันโพดเหลือเนาะ จ้ะ ย้ายขอนเพิ่นมาเลี้ยงใหม่เนาะจ้ะ <laughs> มื้อนั้นเก็บไปดอกน้อยๆ บาดนี้อัน เลยย้ายขอนเพิ่นมาเลี้ยงใหม่ว่าเพิ่นให้เพิ่นออกดีๆ ออกดีก็ดีคัก ออกสะอยู่บาดนี้ บ่ได้มาแค่มื้อเดียวเด้อจ้ะนี่ <laughs> ไม่ได้มาแค่วันเดียวนะคะ โพดเหลือ โพดเหลือ โพดเหลือแล้วเจ้า เดี๋ยวพ้อกันจ้า มาเก็บเห็ดรอบที่ 7 <laughs> รอบที่ 7 แหม่ อ่อนดอกเห็ดกันข่อยแน่ ดอกเอ้ย เต็มกะต่าคัก โอ้ย ดอกนี่ก็บักใหญ่ ดอกใหญ่ มันยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะ พอแกงอยู่ ดอกเพิ่นสมบูรณ์นะจ้ะ แล้วเพิ่นก็บานเนาะ ก็เลยอันนี้ โอ้ มันเป็นตุ่มๆอยู่เมื่อก่อนนี่ ก็เลยว่าสิมาอีกจักมื้อสองมื้อยังมาเบิ่ง ที่จริงว่าสิมาแต่มื้อวานนี่ล่ะจ้ะ มื้อวานเพิ่นติดธุระ บ่ได้มา มันเอาไว้ไกลบ้านก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ด ต้องคอยมาจอบส่อง ขอนนี้บ่ออก พี่น้องเอ๋ย แม่นเพิ่นคัก ออกจนสิเบิดฝนบุญบ่ค่ะ ขาบ่ถือคือกันเนาะจ้ะ เพราะเป็นครั้งแรก ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกได้โดนปานใด ดอกเห็ด ดอกเห็ด พี่น้องเอ้ย สะออนนำข่อยคือเก่าละจ้ะ ไผสิได้เก็บเห็ดม่วนซ้ำข่อย เห็ดป่าก็ได้เก็บ เห็ดเพาะเองก็ได้เก็บ โอ้ย มีฟองเร็วอีกแล้วจ้ะ โอ้ย โอ้ย ใส่ย่อยด้วยจ้ะ ความดอกของเพิ่น <laughs> ความดอกใหญ่ของเพิ่นพุ้นนะ อลังการ หาฝ่ามือบ่พอ ใหญ่อลังการ นี่ นี่ พี่น้องเอ๋ย พุ้น อยู่ในกระตา อันเนี้ย อันเนี้ย ดอกหนึ่ง เริ่มเห็น โอ้ ใต้ขอนก็มีพี่น้องเอ้ย จุกไปเจอขี้เข็บซะละ อลังการ อลังการอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รอบนี้เต็มตะกร้า รอบหน้าเหมา อันนี้ความอ่อนอยู่จ้ะนี่ บานอยู่แต่เพิ่นยังอ่อนอยู่เนาะ ดอกอ่อน ไปแกง แกงไปวัด ไปวัด ยังก็ไปแต่วัดแล้วจ้ะพี่น้อง เฒ่ามาแล้ว <laughs> คือพ้อแต่วัด <laughs> เอามาเดียวก็เข้าวัดเข้าวา เข้าวาเนาะ โอ้ ใส่พุ่น ออกจนสุดขอนนะจ๊ะ ออกจนสุดขอน ใส่ละ ขออนุญาตจก พี่น้องเอ้ย โอ้ย จกกะบ่ถนัดบาดนี้ เออ โอ้ เบิดละบ่ โอ้ จกก็ไม่ถนัด โอ้ โซดก่อน นี่จ้าพี่น้องจ้า ผลงาน เต็มตะกร้าของเรา กะ เห็ดขอน เห็ดขอน อาจ้า ไว้ส่ำนี้ละจ้า เบิ่งผลงานของเรา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า มีเห็ดอีหยังกะสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ